ทำงานประจำเนี่ยโบนัสจะขึ้นไหมนะเงินเดือนจะออกไหมนะหรือมีเป้าหมายได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์แอนค่ะ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะ
เดือนกรกฎาคมเกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาพาเฮง
เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาพาเฮง
เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยานะคะ คือเกณฑ์ที่ดาวจันทร์ดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์ สถิตในราศีแม่ธาตุค่ะ ได้แก่ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุลและราศีมังกรค่ะ ส่งผลให้แต่ละราศีโดดเด่นแบบก้าวกระโดดในแต่ละเรื่องแตกต่างกันไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ เกณฑ์นี้ถ้าส่งผลดีก็คือส่งผลให้ดีแบบดีที่สุดเลย แต่ถ้าหากประมาทในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเสียหายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และจะส่งผลในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้ค่ะ เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาจะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพฤษภไปฟังกันเลยจ้า
ค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะคุณมีโอกาสได้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยานี้ทุกท่านเลยบอกแล้วว่าเกณฑ์นี้นะคะดีต่อทุกคนแต่จะมากจะน้อยนะคะหรือประสบผลสำเร็จมากน้อยนะคะอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านนะคะสำหรับนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภมาดูเรื่องแรกของคุณเลยที่คุณมีเกณฑ์จะประสบผลสำเร็จอย่างมากนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะในช่วงจังหวะนี้นะคะ
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับสังคมนะคะการติดต่อหรือเพื่อนฝูงทุกอย่างนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งยกตัวอย่างเช่นนะคะ
อืม
สมมติชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้เหงาหงอยมากนะคะโอ๊ยไปออกสังคมหน่อยดีกว่าพอไปออกสังคมปุ๊บนะคะกลายเป็นว่าคุณมีลู่ทางนะคะจากการที่คุณไปออกสังคมไปรู้จักใครต่อใครที่เขาอาจจะมีความรู้ข้อแรกความสามารถในการที่สมมุติคุณกำลังต้องการแบบรายได้พิเศษเฮ้ยเนี่ยผมมีตรงนี้ตรงนี้นะคุณสามารถมาเรียนรู้หรือสามารถเอาองค์ความรู้ของคุณหรือสามารถติดต่อไว้เลยอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติถ้าจะขายที่ขายทางอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือมีองค์ความรู้ด้านนี้ด้านนี้คุณสามารถหาเงินได้จากตรงนี้ตรงนี้นะแสดงว่าจะมีเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ถ้าเกิดไปสังคมก็อาจจะมีเพื่อนใหม่และเก่าในนั้นที่ได้ความเขาเรียกว่าได้รับการแนะนำหรือให้ทำหรือโอกาสในการได้ทำนะคะซึ่งมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการติดต่อด้วยนะคะเพราะงั้นอ่ะข้อแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนนะคะข้อที่สองนะคะอย่างที่อาจารย์ศรีบอกนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อทุกรูปแบบบางคนอยากจะหารายได้พิเศษนะก็จะได้รับการแนะนำว่าเนี่ยผมขายอันนี้อยู่นะผมทำอันนี้อยู่คุณสนใจไหมคุณมารับของผมเนี่ยแล้วก็ไปขายหรือไปสร้างรายได้ได้อันนี้คือเกี่ยวกับการติดต่อโดยตรงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภใครที่มีอาชีพที่ข้องเกี่ยวกับการติดต่อซื้อขายหรือเป็นตัวกลางอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์บ้านนะที่ดินนะคะ
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วอาจารย์ศรีรวมเรื่องเกี่ยวกับรถลาเข้าไปด้วย ใครที่มีโอกาสนะคะ เป็นตัวกลางหรือทำอาชีพนี้อยู่แล้ว อันนี้จะได้อานิสงส์เป็นพิเศษในข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จมากในเรื่องเหล่านี้เลยนะ
อืม
แสดงว่าช่วงจังหวะนี้ใครที่รอคอยการขายหรือแบบนานแล้วอะขายโพสต์ขายโพสต์ขายเป็นตัวกลางเป็นอะไร
อืม
ช่วงนี้จะมีโอกาสเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณรีบลุยนะคะเพื่อนๆของคุณที่คุณรู้จักในสังคมหรือเป็นตัวกลางนั่นแหละ จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องรายได้และลาภผลนะคะอันนี้บอกเลยเป็นจุดที่ดีที่สุดนะคะเรื่องแรกค่ะ
อืม อืม นั่นคือราศีพฤษภนะคะ ที่เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว แล้วใช้หนึ่งเดือนนี้ให้เป็นประโยชน์ แต่ชาวราศีพฤษภที่จังหวะนี้เนี่ยซุ่มเรียนซุ่มศึกษาหรือตั้งใจที่จะแบบศึกษาเรียนรู้วิธีการแนวทางอะไรอยู่
เออ
และเป็นการศึกษาใหม่ๆค่ะ แนะนำเลยว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นพิเศษ ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกว่าเฮ้ยเรื่องนี้แบบอยากเรียนรู้เรื่องนี้จังเลย
อืม
อยากศึกษาเรื่องนี้จังเลย จะเริ่มต้นยังไงดี
อืม
แนะนำค่ะว่าให้ปรึกษาคนในครอบครัว ถ้าใครความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบสามารถที่จะปรึกษาพูดคุยกันได้
อืม
แต่จังหวะนี้ไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะถามใครก็ถามคนในครอบครัวเนี่ยแหละ เขาก็มีเกณฑ์ที่จะหาช่องทางมาให้ นอกเหนือจากตัวเราเองเนี่ยมีช่องทางอยู่แล้วนะ
อืม อืม
เขาจะหาช่องทางมาให้เราอีกค่ะแล้วก็ถ้าคนบอกว่าครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะไม่ทราบเรื่องของงานของเรา เพราะปัจจุบันงานมันมี content creator TikTok ยูทูบเบอร์หรือว่างานที่ไปขายตามหน้างานต่างๆ
อืม อืม
เออครอบครัวไม่ไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาเราตรงนี้ได้ ก็คือบอกเลยว่าถ้าจะปรึกษาอาจจะปรึกษาหัวหน้าก็ได้
อืม
หัวหน้าที่เคยเป็นหัวหน้าเก่าหรือว่าหัวหน้าปัจจุบันนะคะ เขาอาจจะต่อยอดในงานที่คุณรับผิดชอบ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าในผู้ใหญ่ในวงที่คุณรู้จักเนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยอยากถามพี่คนนี้จังเลยจะถามดีไหม ใช้จังหวะหนึ่งเดือนที่เป็นเกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาเนี่ยแหละค่ะ ในการติดต่อสอบถามเขาไปแล้วคุณก็จะได้รับคำปรึกษาดีๆกลับมาจ้ะแต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ เราบอกไปแล้วว่าเกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาเนี่ย ถ้าดีคือดีสุดเลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าระวังก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกัน ต้องแบบไม่ประมาทนะคะ จะบอกว่าถ้าจะปรึกษาใครสักคนนะคะ ก็ไปปรึกษาได้เลย แต่ระมัดระวังค่ะว่าไอ้ที่ไปปรึกษาเนี่ยตั้งธงเอาไว้แล้ว
อืม
เออที่ไปปรึกษาตั้งธงเอาไว้แล้ว แล้วเป็นธงที่แบบสุดโต่งอย่างเช่นอาจารย์คะสมมติว่า
อืม
มีลูกดวงมาดูดวงกับเราเนาะถามว่าอาจารย์คะตอนนี้ไม่รู้จะปรึกษาใครดีเลยปรึกษาอาจารย์ก็แล้วกันว่า
อืม
จะทำเรื่องนี้ดีไหมแต่ในใจอ่ะคุณคิดไว้อยู่แล้วว่าอยากทำแบบนี้
อืม
ทำแบบนี้ต้องสำเร็จแต่ว่าแอนอยากฝากไว้นิดนึงว่าเวลาไปปรึกษาใครเนี่ยรับฟังคำแนะนำเขานิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะทำในรูปแบบเดิมไม่ได้เป็นการทำในรูปแบบใหม่
อืม
หรือว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่เพิ่มเติมเข้าไปเลยเนี่ย หรือไม่เอาคำแนะนำใหม่ๆเข้าไปปรับปรุงเนี่ย จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีจ้ะ
เรื่องดีหรือเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าดีเวอร์ขึ้นมาของชาวลัคนาราศีพฤษภอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องที่เกี่ยวกับ ความสำเร็จนะคะ ความคาดหวังสิ่งที่คุณหวังนะ คุณหวังอะไรไว้นะ อย่างเช่น ถ้าคุณหวังเรื่องงานไว้นะ เออทำงานประจำเนี่ย
อืม
โบนัสจะขึ้นไหมนะ เงินเดือนจะออกไหมนะ หรือมีเป้าหมายได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน เลื่อนตำแหน่งไหม อ่าอันนี้มีโอกาสนะคะ
อืม
แต่อย่างที่บอกนะคะ มันอยู่ที่พื้นดวงของท่านด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดของคุณโดดเด่นจริงๆบอกเลยทะลุแน่นะคะ
อืม
คุณมีโอกาสสมหวังแน่นอนนะคะ แต่นะคะ ถ้าบางคนนะคะ เฮ้ยเราทำงานหรือทำธุรกิจของตัวเอง หรืออยากทำอะไรที่เป็นอาชีพของตัวเอง แล้วมาลุยมาสร้างมาทำ อันนี้ก็เป็นจังหวะดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ อยากรู้พื้นเดิมเป็นยังไง ดีหรือไม่ดีแค่ไหนระดับไหนนะคะ อยากเช็คดวงแบบละเอียดนะคะ สามารถแอดไลน์มาเช็คที่กลุ่มโหราวิวัฒน์ได้เลยค่ะ
ปิดท้ายชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนอกเหนือจากตัวเองไปให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคนอื่น และคนอื่นมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาตนเองแล้วเนี่ย อย่างหนึ่งที่พิเศษเลยสำหรับชาวราศีพฤษภที่ฝากให้ไปนะคะ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้โชคลาภที่มาจากการให้คำปรึกษาให้โอกาสหรือว่าได้รับคำปรึกษาได้รับโอกาสค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นงานเบื้องหลัง งานแก้ปัญหาข้อบกพร่องของคนอื่นนะคะ จะโดดเด่นมากในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ปรึกษาให้คำแนะนำในเรื่องของงานกระบวนการการทำงานต่างๆ หรือว่าเป็นหมอดูอ่าอาชีพหมอดู
ถูกต้อง
อาชีพนักพยากรณ์อย่างเราก็ดี
อืม
อาชีพแบบ โค้ชให้คำแนะนำในเรื่องนั้นๆ ในวิชาชีพนั้นๆก็ดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภมาแบบปุบปับฉับพลันเป็นงานด่วนค่ะ โดยเฉพาะงานงานนั้นเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หรือคุณได้สัมพันธ์กับผู้ใหญ่มาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้ว ก็จะทำให้ยิ่งโดดเด่นมากขึ้นไปอีกค่ะ แต่ต้องระมัดระวังนะช่วงนี้ชาวราศีพฤษภงานจะเข้ามาหลากหลายช่องทางเยอะมาก และเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิ ต้องใช้สติสัมปชัญญะ ต้องใช้ความรู้ใช้ความสามารถระวังเรื่องของความกดดันที่เรากดดันตนเอง แล้วก็เอาเรื่องของความเครียดเนี่ยไปลงกับครอบครัวด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์แอนน้องแอนบอกไว้เนี่ยค่ะ เราเป็นที่ปรึกษาเราดีมาก เพราะฉะนั้นทำไมอาจารย์ศรีถึงบอกว่า สมมติถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเกิดเป็นอาชีพมีอาชีพหมอดูหรือนักพยากรณ์เนาะอย่างเราเงี้ย คุณก็จะมีลูกค้าในช่วงนี้มากเป็นพิเศษนะอย่างนี้นะ
อืมใช่ มีแต่คนเข้าหา
เออ ถูกต้องนะคะอ่ะ
อืม เข้าหาเพื่อมาขอคำแนะนำนะอืม
ใช่ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ย้ำเลยว่าถ้าใครมีปัญหาเดือดร้อนหรืออยากทำอะไรอยากสร้างอะไรสักอย่าง เพื่อนคุณนั่นแหละจะให้คำปรึกษาหรือพาให้คุณประสบความสำเร็จ หรือพาให้คุณเฮงมากๆในจังหวะนี้ค่ะ
เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยา ราศีพฤษภ
ราศีพฤษภ เพื่อนพาเฮง
เพื่อนพาเฮง
ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงๆนะคะ รวยๆนะคะ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามามีเพื่อนรู้จักใครก็ขอให้คุณได้เพื่อนดี พาคุณเฮงพาคุณรวยค่ะ
ขอให้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยานี้นะคะ ส่งผลกับชาวราศีพฤษภที่มาชมทุกๆท่าน แล้วก็ส่งผลกับทุกๆราศีที่มาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกนะคะ สามารถติดต่อนะคะมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องโหราวิวัฒน์เรานะคะ สามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ด้วยการกดขอบคุณรูปหัวใจในช่อง YouTube ค่ะ และส่งดาวให้กับเราในช่อง Facebook จ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ